ต่างคนต่างสำรวมกาย ต่างคนต่างสำรวมใจของเรา กายที่สำรวมดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ จิตใจที่สำรวมดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ที่เราไม่ได้รับความสุข เพราะเรายังขาดความสำรวม ยังบกพร่องในการสำรวม ทางกายและจิตใจ ที่เราไม่สำรวมเพราะเหตุใด เพราะเรา ไม่ได้ รู้ตัวว่าการสำรวมกายของเรานี่เป็นบุญ การสำรวมวาจาของเรานี่เป็นบุญ เป็นกุศล ให้บังเกิดผลความสุขความเจริญ เราเข้าใจว่า ความสุขนั่น มันอยู่ที่อื่น นอกจากตัวเรา เราไม่มองเห็นความสุขมีอยู่ในตัวของเราเลย เพราะฉะนั้นเราจึงได้ทุ่มเทหาแต่ความสุขอย่างอื่น หาไปหามาไม่ทราบความสุขอยู่ที่ไหนมีแต่หมดไปหมดไป ไม่มีใครได้อะไรเลย เรานึกว่าเราได้สิ่งนั้นเรานึกว่าได้สิ่งโน้น ไปตามคิด ตามความคิดตามความดำริของเรา เราเชื่อความคิดของเรา เราไม่ได้ ยึดหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องดำเนินประกอบ การปฏิบัติ ให้อยู่ในขอบเขตแห่ง การปฏิบัติชอบ คือปฏิบัติทางธรรม เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว จงกำหนดพินิจพิจารณา เลือก การปฏิบัติดำเนินตัวของเราให้ตรงให้ถูกต้อง อย่าให้เนินช้า อย่าให้เสียเวลา เพราะเวลานั้น มันหมดไปเร็ว ท่านจะให้พิจารณาว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราควร พิจารณาอยู่เสมอว่า ดูจิตพิจารณาดูจิตใจของเรา ในบัดนี้ จิตใจของเรายินดีในความสงัดหรือไม่ ถ้าเรายินดีในความสงบสงัดก็ชื่อว่าเรายินดีในการปฏิบัติธรรม เรายินดีในธรรมก็ชื่อว่าชนะการยินดีทั้งปวง เพราะพระธรรมนั้นเป็นที่พึ่ง ทางจิตใจ ให้เราได้พ้นทุกข์พ้นภัยก็เพราะอาศัยพระธรรมการประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรม อันนี้เราต้องสำเนียก ให้ตระหนักหนักแน่นในใจของเรา ยึดการปฏิบัติ ให้มั่นคง อย่าไปยึดอารมณ์ตามจิตใจของเราชอบ จิตใจของเราชอบเราถือว่าเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ บางทีเราเห็นว่า สิ่งนี้ดีสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ถูก แต่เมื่อเอาจริงๆแล้วมันไม่ถูก สิ่งนี้จะได้ความสุขเมื่อเอาจริงๆแล้ว ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้น เราต้องตรวจดู ว่าจิตใจ ของเราเราเชื่อได้แค่ไหน เราไว้ใจ เราไว้ ความหวังในจิตใจอันนี้ได้แค่ไหน เพราะจิตใจไม่ใช่มีอันเดียว บางครั้งมันก็คิดดี บางครั้งก็หลง ทำความเศร้าหมองซ้ำความวุ่นวายให้แก่เราถึงเราไม่อยากวุ่นวายไม่อยากทุกข์มันก็สร้างทุกข์ให้เราขึ้นมา นี่จะไปเชื่อได้อย่างไร ใจดีก็มี บางครั้งก็เรามีความสุขเหลือเกิน มีความสงบมีความผ่องใส มีความดี มันมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี พระพุทธเจ้า จึงให้ภาวนาดูใจของเราเลือกใจของเรา เอาใจดีไว้ใจที่ไม่ดีนั่น ท่านเรียกว่าสมุทัย คือเป็นใจไม่ดีนั่นเองเป็นสมุทัยทำให้ทุกข์เกิด ทุกครั้งที่ทุกข์ ทำให้ ความขับแค้น ทำให้ความไม่สบาย ทำให้ เราอยู่เป็นปกติไม่ได้ ก็เพราะความทุกข์นั่นเอง จึงต้องดิ้นรนต่างๆนั่งอยู่นานๆก็ไม่ได้ทุกข์บังคับ นั่งเฉยๆก็ไม่ได้มันบังคับ เพราะฉะนั้นต้องนั่งเลือกดูจิตใจของเรา ใจดีเป็นอย่างไร ใจดีก็ใจมีสติมีปัญญาระลึกสิ่งที่ดี ตั้งอยู่ในบนพื้นฐานแห่งดี ได้รับความสงบได้รับความเบิกบานใจแน่ ก็มีอยู่ไม่ใช่หรือ ถ้าเราสร้างความดีขึ้นมาความดีก็มีอยู่ความสุขก็มีอยู่ เราจะไปเอาที่ไหนล่ะ ดีกว่านี้อีก พระพุทธเจ้า พระองค์ก็สร้างความดีขึ้นที่ใจเพียงพอจน ความไม่ดีไม่มีที่อาศัยหมดไปเอง ไม่มีช่องว่างจะให้ความชั่วมันเกิดขึ้น เพราะจะทำความดีอยู่ตลอด ตลอดชีวิต ตลอดทุกอิริยาบถ จิตตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความดี อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราทั้งหลายอยู่บนพื้นฐานแห่งธรรมะ ในส่วนที่ทำให้จิตใจให้ดีได้รับความดีแล้ว นั่นแหละ เราจะได้ความสุขสมหวัง บนพื้นฐานที่ดีที่ง่ายๆ ก็คือสำรวมกายนี่เอง จะไปจะเดินเหินที่ไหนก็ระลึก คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ก็ได้บุญอยู่ตลอดได้ความดีตลอด จะนั่งจะนอนอิริยาบถก็ ระลึก ก็รู้ตัวเรา ถ้าไม่ระลึกคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ระลึกดูกายของเรา กายของเรามันหมดไปทุกวันทุกวัน เราบำรุงไปเท่าไหร่มันก็หมดไปเท่านั้น หมดไปหมดไปมันก็ นานไปนานไปมันก็แตกสลาย ไม่มีอะไรเหลือแม้แต่อย่างเดียว เรา เราได้อะไรทีนี้เราพึ่งอะไร ถ้าเราไม่มี ความดีที่เราได้ฝึกฝนทางใจไว้ ใจก็ไม่จะไม่มีที่พึ่ง ใจก็จะตกอยู่ในความลำบาก ไม่ทราบว่าจะไประลึกเอาอะไรได้ ไม่ทราบจะไปยึดได้อะไร เพราะเราไม่ได้สร้างไว้ เราระลึกไม่ได้ ลึกถึงความดีก็ระลึกไม่ได้ เพราะเราไม่ได้สร้างไว้ เหมือนกับเราไม่ได้เรียนสวดมนต์ไหว้พระไว้ เวลาต้องการก็ ใช้ไม่ได้ ถ้าเราได้ เก็บไว้ในใจแล้วเราใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ได้ เป็นสมบัติของใจ นี่เป็นพยานหลักฐานให้เรา เกิดความเชื่อขึ้นมา เกิดความจริงขึ้นมาไม่มีใครโกหกใครหลอกลวงใคร ความจริงต้องเป็นความจริง ความทุกข์ก็เป็นความจริงในส่วนทุกข์ถ้าใครสร้างขึ้นแล้วก็ต้องทุกข์อยู่อย่างนั้น ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มีขึ้นใน จิตใจของเราเคยมีมาแล้ว ในกายของเราก็เคยประสบมาแล้ว ทั้งคนอื่น เราก็เคยได้เห็นเคยได้ยินมาด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะสงสัยอีกหรือในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งใดไม่ เปลี่ยนแปลง เราเห็นได้ ประจักษ์ในใจของเรา เราจะไม่เชื่อหรือ เราจะไม่ทำตามพระองค์หรือ เราจะไม่พยายาม เพราะพระองค์ก็ได้ความสุข ได้ความสงบ เพราะการประพฤติการกระทำ พระองค์ได้รับความสุขอย่างไรพระองค์ก็แสดงออก พาประพฤติปฏิบัติให้ ได้ความสุขอย่างนั้นไม่มีปกปิดอำพรางแม้แต่น้อย พระองค์ทรงแสดงบอกสอนไว้เปิดเผยอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่พระองค์แสดงเหล่านั้นที่เรียกว่าคำสอนพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าศาสนา ก็มีอยู่พร้อม ที่จะให้เราเรียนเรารู้เราดูเราเห็น อยู่ตลอดเวลา ในส่วนที่ใจไม่ดีที่ให้เกิดทุกข์เกิดความไม่สบาย มันเกิดได้อยู่ ตลอดเวลาถ้าเราดู ส่วนในทางที่ดีก็เช่นเดียวกัน ให้เรามีความสุขความเย็นใจความสบายใจความปลอดโปร่ง ทำให้ใจดีก็มีขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนกัน แล้วแต่เหตุปัจจัย อาศัยทางไหนเกิดขึ้น ถ้าเหตุปัจจัยในทางที่ เป็นอกุศล ทำจิตของบุคคลไม่ให้ฉลาด เมื่อมันไม่ฉลาด มันก็ไม่รู้จักเลือกไม่รู้จักทางดีทางชั่ว ก็อยู่ใน สภาพแห่งความลำบากเพราะความไม่รู้ ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้รู้ จิตใจของเราเพราะเราไม่ได้ภาวนา ไม่ได้ปฏิบัติ เลยช่วยตัวเองไม่ได้ ก็ไปเที่ยวให้เขาช่วยเหลือ ไปอาศัยหมอดูไปอาศัยดวงดาวไปอาศัย คลำหา ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนคลัง เขาว่าอย่างไรก็หลงเชื่อไปตามเขาว่าอีก ไม่ทราบว่าผิดหรือถูกเราเลือกไม่ได้เพราะเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราควรมาปฏิบัติให้รู้ด้วยตัวของเราเอง ที่ท่านสอนว่าอิอัตตหิอัตโนนาโถ เพื่อจะได้เราเป็น ที่พึ่งของเราเองนั้นดีที่สุด แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็บอกว่าพระองค์เป็นแต่ เพียงชี้บอกเท่านั้น ส่วนจะถึงหรือไม่ถึงท่านต้องไปเอง ส่วนจะได้นั่นท่านต้องทำเอง ท่านชี้ชัดแล้ว ว่าเมื่อทำ ท่านทำแล้วจะเป็นของท่านไม่เป็นของคนอื่น เมื่อท่านทำดีแล้วความดีจะเป็นของท่าน ผู้ที่กระทำเท่านั้นคนที่ไม่กระทำแล้ว ย่อมไม่ปรากฏ ออกมา เพราะฉะนั้น กรรมย่อมไม่ปรากฏแก่บุคคลผู้ไม่กระทำ ส่วนดีก็ปรากฏขึ้นแก่บุคคลผู้กระทำดีจริง ส่วนไม่ดีก็ปรากฏขึ้นแก่บุคคลผู้กระทำไม่ดีจริง ส่วนทุกข์ก็เกิดขึ้นจากอาศัยบุคคลผู้กระทำไม่ดีจริงๆสิ่งเหล่านี้ มีปรากฏให้เราศึกษาเราอ่านอยู่เสมอตลอด ทุกกาลทุกสมัยเรียกว่าอากาลิโกก็ว่าได้คำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีช่องว่างเลย เต็มไปด้วยให้เราศึกษาเราอ่านเรารู้ทั้งนั้น เป็นอุบายให้เราฉลาดทั้งนั้น ฉลาดในการ รู้จัก ความชั่วฉลาดในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่ว เพื่อจะกำจัดให้หมดสิ้นไป ฉลาดในสิ่งที่ดีเพื่อดำเนินการประพฤติการปฏิบัติ ให้เป็นสมบัติของเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายเข้าใจตัวของเราให้ถูกต้อง ตามความเป็นจริง ในส่วนที่ไม่ดีมันก็มีอยู่ในส่วนที่ไม่ดี ในร่างกายของเราอย่างเดียวเท่านั้นในส่วนที่สะอาดผิวเผินที่ตกแต่งไว้ ใครเห็นก็ชอบติดเนื้อพึ่งใจนะมันก็มีอยู่คนจึงหลงคนจึงชอบ ในส่วนที่ไม่ดีเราดูก็ยังมีอยู่อีกมันซ้อนกันอยู่ในนั้นแหละ คนก็หลงทีนี้เวลาสิ่งที่ไม่ดีปรากฏออกมาก็หลงอีก ในส่วนที่ดี นี่ก็หลงอีก ก็หลงทั้งสอง ในส่วนที่ดีก็หลงชอบ ในส่วนที่ไม่ดีก็หลงเกลียด การที่เราชอบเราเกลียดเขารู้ตัวไหม วัตถุเหล่านั้นเขารู้ว่าเราชอบเขาไหม เขารู้ว่าเราเกลียดเขาไหม เขาไม่ได้รับรู้ ความชอบหรือไม่ชอบของจิตใจทั้งนั้น เราก็เรื่องของเราเองหลงคนเดียว คิดคนเดียวปรุงแต่งผู้เดียว ส่วนสภาวะเหล่านั้นเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมดา ไม่ผิดเหตุไม่ผิดผล ไปตามเหตุตามผล เกิดมาอย่างไร ใครเกิดมาอย่างไรทุกทุกคนก็เป็นไปตามเหตุตามผลทุกคน ไม่มีใครเหนือเหตุเหนือผลไปได้ เมื่ออยู่ตาเมื่ออยู่ไปนานๆไม่ตายแต่เล็กๆมันก็ข้ามค่าเหมือนกันหมด อยู่ไปนานๆก็แตกดับไม่มีใครเหลือแม้แต่คนเดียว ใครเล่าเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ เราเป็นเจ้าของสิ่งหรือจริงหรือ ทำไมไม่เรียนรู้ความจริงแล้วเรายึดถือพอให้เกิดประโยชน์ เมื่อเรามาอาศัยแล้วเราก็ดูแลบริหารรักษาไปแล้วก็อบรมจิตใจของเรา ให้ฉลาด ไม่ให้มันทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้น มันเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมดา ตามกฎเกณฑ์ของโลกตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ถ้าเราไปทุกข์มันก็ได้ ความเศร้าหมองเปล่าๆไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าเราไม่ทุกข์ใช้สติปัญญาเห็นอันถูกต้องแล้ว ก็ได้จิตใจผ่องใสและเบิกบาน ได้ความสุข ความชุ่มชื่นในจิตในใจไม่เศร้าโศกใจไม่แห้งแล้งใจ ไม่กระวนกระวายในใจ ได้รับความ สุขใจเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายควรตั้งใจ ปฏิบัติ อบรมจิตใจของเรา ให้มีทัศนะคือความเห็นให้ถูกต้อง ที่เรียกว่าญาณทัศนะ คือญาณแปลว่ารู้ทัศนะแปลว่าเห็น ทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งสองอย่าง รู้แต่ไม่เห็น ก็ไม่สิ้นสงสัย เห็นแล้ว ไม่รู้ ก็ไม่สิ้นสงสัย ถ้าทั้งรู้ทั้งเห็นเนี่ยตัดกิเลสวิจิกิจฉาได้สิ้นสงสัย เรารู้เห็นสิ่งไหนเราก็สิ้นสงสัยในสิ่งนั้น ถ้าเรารอบรู้ในกองสังขารก็สิ้นสงสัยในเรื่องสังขาร ว่ามันให้ผลอย่างไร เมื่อเราสิ้นสงสัย รอบรู้ในกองสังขารแล้ว เราไม่หลงสังขารแล้ว เราก็ปล่อยวางได้ เมื่อ สังขารดับ ก็เพราะความสิ้นสงสัยคืออวิชชาที่ความหลงมาแต่ก่อนมันก็ถูกทำลายไป เกิดความรู้ขึ้นมา สังขารที่ปรุงแต่ง ภพแต่งชาติแต่งทุกข์แต่งยากขึ้นมาอีกไม่มีแล้ว เพราะขึ้นชื่อว่าสังขารจะสงบไม่มีเพราะเป็นเครื่องปรุงเครื่องแต่ง เพราะฉะนั้นพระนิพพานเป็นเครื่องสงบ ไม่ปรุงไม่แต่ง เราก็ดูจิตใจของเรา ถ้ามัน มีปัญญาเข้ารวมจิตใจของเราได้สงบ แล้ว เนี่ยมันไม่ปรุงไม่แต่งฟุ้งซ่านไปที่อื่นมันก็มีความสุข มันหยุดชั่วคราวมันก็ได้ความสุขชั่วคราวสงบชั่วคราว ก็ได้ความสุขชั่วคราว ถ้าสงบนิรันดรแล้ว ถ้าไม่แต่งนิรันดรแล้ว ความกระทบกระเทือนความเศร้าหมองความเสียใจความเจ็บใจก็ไม่มี ความเจ็บกายเจ็บใจก็ไม่มี นั่น ความสุขมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายาม จากนี้ไปภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อม